โอ้โห ทำต้มยำแบบว่าคนดูทั่วโลกอ่ะ มันไม่ใช่ <laughs> ถ้าใส่มันกุ้งลงไปนะ ใส่พริกเผาลงไป เนาะ มันก็จะสวยแบบนี้และน่ารับประทานแบบนี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับแดงแจ๊สในรายการกับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazzนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเพราะว่า ตั้งแต่ผ่านช่วงกินเจมาเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปเลยเพราะว่าทานเจเนาะแล้วก็จะทำอาหารเจให้คุณผู้ชมก็ไม่ทันอีกหลายๆอย่างเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวปีหน้านะจะจะเตรียมตัวนะคะ <laughs> ทำอาหารเจบ้างนะคะจะทำล่วงหน้าอัดล่วงหน้าให้นะคะ แต่วันนี้มันมีเหตุค่ะคุณผู้ชมที่จะต้องมาอัดคลิปเมนูวันนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ดูข่าวค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ดูไหมเชฟฝรั่งคนหนึ่งนะเขาทำต้มยำคุณผู้ชมโอ้โห ทำต้มยำแบบว่าคนดูทั่วโลกอ่ะเราก็เห็นว่าแบบวิธีการทำต้มยำของเขามันไม่ใช่ <laughs> ใช่ปะเออมันไม่ใช่อ่ะต้มยำนะมันต้องทำแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะทำให้ดูนี่ค่ะวันนี้ดิฉันจะทำต้มยำกุ้งนะคะนะวันนี้ใช้กุ้งครึ่งกิโลค่ะคุณผู้ชมมีกุ้งแล้วนะเคล็ดลับของดิฉันเวลาทำต้มยำกุ้งนะคุณผู้ชมนี่เวลาเราแกะกุ้งนะเราจะต้องแยกหัวเอามันกุ้งนะนี่เอามันกุ้งไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าต้มยำกุ้งถ้าใส่มันกุ้งไปด้วย โอ้โหเลิศมากคุณผู้ชมมันเลิศมากนะเพราะฉะนั้นดิฉันทำกุ้งดิฉันก็จะแยกหัวแล้วก็เราก็จะผ่านะคะผ่าหลังด้วยนะเราแยกเราตัดเลยคุณผู้ชมเวลาทำนะใช้กรรไกรตัดปุ๊บ นะแล้วก็เนี่ยค่ะผ่าหลังนะแล้วก็มาเครื่องเครื่องต้มยำไทยเรานะก็จะมีนี่ค่ะใบมะกรูดนะคะนี่ดิฉันใช้ประมาณสักสิบใบนะคะข่านะคะข่าก็สักแง่งหนึ่งอ่ะมะนาวมะนาววันนี้ดิฉันคั้นไว้แล้วนะคะนี่ค่ะต้องใส่นี่ด้วยนะ ต้มยำไทยนะเนี่ยรากผักชี หอมแดงนะคะสัก อันนี้ดิฉันสักประมาณสี่หัวนะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบหัวแล้วมันติดกันแบบนี้เนาะมันก็เลยออกมาเป็นย่อยๆให้ก็บุบหน่อยนะหอมแดงเนี่ยบุบหน่อยบุบให้มันแบบว่าแตกๆหน่อยเวลาใส่แล้วมันจะหอมนะ แล้วก็ตะไคร้นะคะสัก สามสี่ ต้นนะคะอันนี้คือเรียกว่าสมุนไพรไทยนะคะเราก็ยังมีพริกเราต้องใช้พริกขี้หนูสวนนะคุณผู้ชมมันจะหอมแล้วก็อร่อยนะพริกเผาอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่สูตรแดงแจ๊สเนี่ยจะใส่พริกเผาไปด้วยเพื่อให้สีสันแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะแล้วมีอะไรอีกในส่วนของผักอ่าผักก็จะมีอยู่สองจานนะผักที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีฝรั่งค่ะคุณผู้ชมผักชีไทยผักชีฝรั่งต้นหอมและก็มะเขือเทศค่ะปกติเราจะใส่เห็ดฟางกันนะแต่ไปตลาดแล้วเห็ดฟางไม่ค่อยสวยเลยวันนี้นะคะก็เลยได้เห็ดนางรมมาแทนนะคะใช้ได้หมดนะคะเห็ดนางรมเห็ดฟางเห็ดออรินจิใช้ได้หมดเห็ดไทยเราเยอะมากเลยที่แบบ เอ่อ สามารถเลือกรับประทานได้ตามที่ชอบนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ อ่า น้ำเดือดแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ ต้มยำเนี่ยน้ำเดือดนะ เราต้องใส่สมุนไพรลงไป ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยลงไป รากผักชีใส่ลงไปหมดเลย หอมแดง เนี่ย โบราณนะ สูตรโบราณนะ เขาต้องใส่นะ รากผักชีกับหอมแดง ต้มยำไทยเรานะ เราปิดฝานะ ให้มันเดือดอีกสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะมาปรุงน้ำต้มยำนะ โอ้ เดือดเร็วมากคุณผู้ชม เราจะได้กลิ่นหอมของน้ำสมุนไพรนะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าเรานอกจากมีเครื่องปรุงตัวนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา นี้เราจะใส่มันกุ้งลงไปก่อนนะคะ ใส่มันกุ้งลงไป เพราะเดี๋ยวเราจะปรุงรส จะทำให้ เอ่อ ดับกลิ่นคาวของด้วยนะคะ ใส่มันกุ้งลงไปแล้ว เราก็จะเริ่มปรุงรสนะ ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชา เราจะใส่พริก พริกเนี่ยคุณผู้ชมใส่ตามที่คุณผู้ชมทานได้เลยนะ คือแบบว่าชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย มะนาว เราจะเริ่มปรุงรสนะ มะนาวเราจะใส่ไปก่อนนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปสามช้อนก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลากับมะนาวเนี่ยเราจะใช้เท่ากันนะ เท่ากันก่อน แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาก็ประมาณแบบหนึ่งช้อนโตๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ตักมาสักหนึ่งช้อนโตๆเดี๋ยวเราลองชิมน้ำดูนิดนึงนะคะต้มยำไทยเรานะคะ ต้องให้มีรสเปรี้ยวนำนะ แล้วก็รสเปรี้ยวออกแล้วนะคะ เราจะชอบเปรี้ยวมากน้อยก็ ก็แล้วแต่ปรุงไป เราจะเพิ่มน้ำปลานะคะ อีกหนึ่งช้อนนะ ต้มยำมันต้องมีรสชาติเข้มข้นนะ ความเปรี้ยวก็เพิ่มอีกหนึ่งช้อนค่ะ ความเผ็ดเนี่ย ดิฉันเตรียมมาเนี่ย ที่ฉันคิดว่าพอดีนะ เพราะเมื่อกี้ เอ่อ ก็ไม่ค่อยเผ็ดมาก งั้นเราจะใส่หมด ตอนนี้เราก็จะหย่อนกุ้งลงไปค่ะคุณผู้ชม ตามด้วยผักเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันสุกเร็วค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องรอมาก แล้วก็ตามด้วยผักนี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี้แดงแจ๊สใช้ประมาณสามลูกนะ มะเขือเทศเนี่ย ถ้าเป็นแบบต้มยำไทยๆเนาะ เขาก็ใช้มะเขือเทศประมาณนี้แหละ สีดาแบบว่าลูกใหญ่ๆ แต่จริงๆแล้วใช้แบบไหนก็ได้นะ ใส่เลยค่ะ ผักนี่แล้วแต่เราชอบนะ แต่แดงแจ๊สชอบมากเลย พวกผักชีไทย ผักชีฝรั่ง เวลาใส่กับต้มยำนี่มัน โห อร่อยนะ หอม เวลาเราใส่ผักเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบกดให้จมน้ำนะ ผักมันจะได้ไม่ดำนะ อันนี้ดิฉันชิมอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราอยากจะจัดจ้านนะ เราก็ค่อยๆปรุงเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วอร่อยแล้วนะ แต่เราต้องการความจัดจ้านนิดนึงนะ น้ำปลาที่เหลืออีกไม่ถึงช้อนเนี่ยนะ ที่ฉันเตรียมไว้ประมาณ สามสี่ ช้อน แล้วก็ความจัดจ้านความเปรี้ยวนะคะ อ่า ความจัดจ้าน ดิฉันว่าใส่อีกช้อนหนึ่งจะพอดีมาก จะจัดจ้านมากขึ้น อันนี้ก็ถือว่าไม่เผ็ดมากนะคะ ความเผ็ดก็กำลังพอดี แต่เราจะให้มีความเข้มข้นและจัดจ้านในเรื่องของตัวน้ำมะนาวและน้ำปลานะคะ มันจะต้องแบบว่ากลมกล่อมกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟค่ะ ให้มันเดือดแบบเดือดใหญ่ๆสักรอบหนึ่งอ่ะ เพื่อให้ผักต่างๆเนี่ยมันสุกนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นความสวยงามของมันกุ้งไหมคะ ถ้าใส่มันกุ้งลงไปนะ ใส่พริกเผาลงไปเนาะ มันก็จะสวยแบบนี้และน่ารับประทานแบบนี้ ต้มยำเนี่ย เราไปกินที่ร้านหรือที่ไหนเนี่ย น้อยร้านมากเลยนะ ที่จะมีแบบมันกุ้งใส่ในต้มยำให้เรา ในน้ำต้มยำให้เรา น้อยร้านจริงๆ แต่ถ้าเราทำเองนะ อย่าลืมนะคุณผู้ชม หัวกุ้งนะ รีดเอามันกุ้งออกมานะ แล้วก็เอามาใส่น้ำต้มยำของคุณจะแบบเลิศประเสริฐ อ่า อื้อหือ คุณผู้ชม ต้มยำกุ้งนะ มันต้องทำแบบนี้นะ แบบนี่ฉันดิฉันแบบซดน้ำอ่ะ แบบหมดถ้วยอ่ะ อื้อหือ เผ็ดกำลังดี กลมกล่อมค่ะรสเปรี้ยวรสเค็มออกรส เนี่ยดูหน้าตาเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม หน้าตาต้มยำกุ้งของแดงแจ๊สนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมครับฝากกดติดตามแดงแจ๊สด้วยนะคะที่ช่อง MASSPOTATO Channel ค่ะช่องทาง YouTube นะคะและ Facebook Fanpage กับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazz นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาฝากกดไลค์เอาฝากกดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กระดิ่ง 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 จะได้เจอกันบ่อยๆ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ